เคยสงสัยกันไหมครับว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมลีกฟุตบอลลีกนี้ถึงกลายเป็นที่พูดถึง เป็นความคลั่งไคล้ของผู้คนทั่วโลกได้ขนาดนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าอะไรที่ทำให้ลีกนี้มันมีความพิเศษ พิเศษยิ่งกว่าแค่เกมการแข่งขันในสนาม และคำถามนี้เนี่ยแหละครับคือหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ เพราะว่าเบื้องหลังผลบอลแพ้ชนะในแต่ละสัปดาห์เนี่ยโอ้โห มันมีอะไรที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่เยอะแยะไปหมดเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่าว่า อิทธิพลของพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันแผ่ขยายไปไกลเกินกว่าแค่ในสนามฟุตบอลได้ยังไง แล้วมันไปถึงระดับโลกแบบนี้ได้ยังไงกัน สี่พันเจ็ดร้อย ล้าน นี่ไม่ใช่ตัวเลขธรรมดานะครับ แต่นี่คือจำนวนคนที่สามารถเปิดทีวี ดูพรีเมียร์ลีกได้จากทั่วทุกมุมโลก เพราะมีการถ่ายทอดสดไปถึง สองร้อยสิบสอง ดินแดน คือตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะมาก มันคือเครื่องยืนยันถึงพลังที่มันมหาศาลจริง ๆ ของลีกนี้ครับ ไอ้พลังที่ว่าเนี่ยนะครับ ในทางสากลเขาเรียกกันว่า soft power ครับ ซึ่งนี่แหละคือกุญแจสำคัญเลยที่จะทำให้เราเข้าใจอิทธิพลของพรีเมียร์ลีกอย่างถ่องแท้ คือมันไม่ใช่แค่การแข่งกีฬานะครับ แต่มันเป็นเหมือนสินค้าส่งออกทางวัฒนธรรม ที่ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งมากๆ ให้กับสหราชอาณาจักรในเวทีโลก เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองนึกถึงบ้านเราดู อย่างมวยไทยที่เป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่ทรงพลังมาก ๆ ของประเทศไทยเราใช่ไหมครับ พรีเมียร์ลีกก็ทำหน้าที่เดียวกันเป๊ะๆเลย ในฐานะซอฟต์พาวเวอร์ที่สมบูรณ์แบบให้กับสหราชอาณาจักรเหมือนกัน แล้วเชื่อไหมครับว่าอิทธิพลของมันเนี่ยมันลึกซึ้งถึงขนาดที่ว่าถูกเอาไปใช้เป็นเครื่องมือทางการทูตระหว่างประเทศเลยนะครับ เพราะไม่ว่าจะมาจากชาติไหนวัฒนธรรมไหน พอคุยเรื่องฟุตบอลพรีเมียร์ลีกปุ๊บ เอ้า กลายเป็นว่าคุยกันถูกคอซะงั้น แล้วไอ้ลีกที่มันยิ่งใหญ่ระดับโลกขนาดนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เราคงต้องย้อนเวลากลับไปดูจุดเริ่มต้นกันหน่อยครับ จุดเริ่มต้นที่มันเป็นการปฏิวัติวงการฟุตบอลอังกฤษไปเลย คือการปฏิวัติครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันมาจากวิกฤตเลยในช่วงยุค แปดสิบ จนกระทั่งความสำเร็จของทีมชาติในฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยมันมาจุดประกายความหวังอีกครั้งทำให้บรรดาสโมสรชั้นนำตัดสินใจครั้งใหญ่ แยกตัวออกมาในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ก่อตั้งลีกใหม่ขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เพื่อเป้าหมายสำคัญนั่นก็คือ อิสระทางการเงินอย่างเต็มที่ และใช่แล้วครับ หัวใจสำคัญของการแยกตัวครั้งนี้ก็คือเงิน สโมสรต้องการอำนาจในการเจรจาต่อรองค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเอง สปอนเซอร์เอง เพื่อที่จะสร้างรายได้แบบมหาศาลชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ และนี่คือตัวเลขที่เปลี่ยนเกมไปตลอดกาล สามร้อยสี่ ล้านปอนด์ นี่คือมูลค่าของสัญญาถ่ายทอดสดฉบับแรกกับ บี เอส เค บี ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่มันพลิกโฉมวงการฟุตบอลอังกฤษไปเลยครับ มันคือจุดเริ่มต้นของยุคที่เงินทุนมหาศาลไหลเข้ามาในวงการฟุตบอล จากประวัติศาสตร์ที่เข้มข้นตรงนั้นแหละครับ มาเลยหล่อหลอมให้พรีเมียร์ลีกกลายเป็นสมรภูมิที่ดุเดือดอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่าว่า ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า-ยี่สิบหก เนี่ยมันมีความเข้มข้นอะไรเกิดขึ้นบ้าง ฤดูกาลนี้เปิดฉากมานะครับ โดยมีลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์เก่าจากปีที่แล้ว เป็นทีมที่ทุกทีมต้องจับตามอง แล้วก็อยากจะล้มให้ได้ แต่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรง่ายเลย เพราะมีสามทีมน้องใหม่ที่เลื่อนชั้นขึ้นมาท้าชิงด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งซันเดอร์แลนด์ที่การกลับมาของพวกเขาเนี่ยมันหมายถึงการกลับมาของศึกดาร์บี้แมตช์ที่ดุเดือดมากๆ กับคู่อริตลอดกาลอย่างนิวคาสเซิลด้วย และดูนี่สิครับ ความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นตลอดเวลาจริง ๆ แม้แต่ทีมแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลก็ยังต้องปรับทัพครั้งใหญ่ มีดาวดังคนใหม่ย้ายเข้ามา แล้วก็มีสัญลักษณ์ของทีมที่ต้องย้ายออกไป นี่แหละครับคือเสน่ห์ความไม่แน่นอนของพรีเมียร์ลีก ไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวนะครับที่ปรับทัพ ทีมยักษ์ใหญ่อื่นๆ ก็กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเหมือนกัน อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้ผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาคุมทีมอย่างรูเบนอโมริม นอกจากเรื่องของทีมแล้วมันก็ยังมีดราม่าในระดับตัวผู้เล่นด้วยที่ช่วยเพิ่มสีสันว่าความน่าสนใจเข้าไปอีก อย่างเช่น กรณีของดาวรุ่งที่ต้องต่อสู้เพื่ออนาคตของตัวเอง ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะรอบแรกจะปิดตัวลงในวันที่ หนึ่ง กันยายน และนอกเหนือจากเรื่องตัวผู้เล่นแล้ว อีกมิติที่น่าสนใจมาก ๆ ของพรีเมียร์ลีกก็คือ การดวลกึ๋นกันของเหล่าผู้จัดการทีมระดับโลก มันเหมือนการเล่นหมากรุกกันเลยครับ อย่างเช่นเอนโซมาเรสกากุนซือคนใหม่ของเชลซี ที่เคยเป็นถึงอดีตผู้ช่วยของเป๊ปกวาร์ดิโอลา เขาก็นำระบบแท็กติกที่ค่อนข้างซับซ้อนเข้ามาใช้ คือระบบของเขาเนี่ยมันเริ่มจากแผน สี่ สาม สาม ธรรมดานี่แหละครับ แต่ทีเด็ดมันอยู่ตรงที่เขาจะสั่งให้ฟูลแบ็กคนหนึ่งขยับเข้ามาเล่นตรงกลางสนาม เพื่อสร้างความได้เปรียบเรื่องจำนวนผู้เล่นในแดนกลาง และก็ควบคุมเกมเอาไว้ให้ได้ แล้วผลลัพธ์ของทั้งหมดที่ว่ามาทั้งนักเตะใหม่ ผู้จัดการทีมใหม่ แท็กติกใหม่ ๆ มันก็สะท้อนออกมาในตารางคะแนนนี่แหละครับ ที่มันจะมีความผันผวนสูงมากแล้วก็คาดเดาอะไรไม่ได้เลยตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาล เอาละครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันกำลังจะพาเราไปไหน อนาคตของลีกฟุตบอลที่มีคนดูมากที่สุดในโลกจะเป็นยังไงต่อไป ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยจะเห็นเลยว่าความสำเร็จของพรีเมียร์ลีกมันไม่ใช่เรื่องฟลุกเลยนะครับ แต่มันคือสูตรสำเร็จที่ลงตัวมาก ๆ ที่ผสมผสานทั้งประวัติศาสตร์แห่งการปฏิวัติ พลังทางการเงินมหาศาล การรวมตัวของซูเปอร์สตาร์จากทั่วโลก การดวลแท็กติกชั้นยอด แล้วก็ดราม่าในสนามที่คาดเดาไม่ได้ ทุกอย่างมันรวมกันอยู่ที่นี่ ทั้งหมดนี้มันเลยกลายเป็นมหากาพย์ที่ไม่มีวันจบสิ้น ที่ทำให้คนทั้งโลกต้องคอยติดตาม และทิ้งคำถามสำคัญที่สุดไว้แค่ข้อเดียว ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยหยุดนิ่งนี้ สุดท้ายแล้วใครกันที่จะได้เป็นแชมป์